นางเอกลูกรักช่องสาม สวยไม่เคยหยุดพักแถมโสดและรวยมาก หนึ่ง นัมเบอร์วัน ชีสวยและฮอตมากๆในนาทีนี้เลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกลูกครึ่งเบลล่าราณีที่ตอนนี้กลับมาโสดแล้วแต่ชีวิตแฮปปี้ดีดีแถมยังรวยมากๆอีกด้วยเพราะไม่นานมานี้เพิ่งมีข่าวว่าสาวเบลล่าเพิ่งควักกระเป๋าซื้อที่ดินผืนใหม่ริมแม่น้ำพื้นที่หกไร่ในจังหวัดนครนายก ล่าสุดในอินสตาแกรม ก็ทำใจแฟนคลับใจละลายไปตามๆกันกับลุคสาวออร่าจากสาวเบลล่าที่แต่งเบาๆแต่ เปล่งประกายความงามจนไม่อยากจะละสายตาไปไหน ขณะที่เหล่า เอฟ ซี ต่างแห่กดไลค์คอมเมนต์ชมสนั่นไม่ว่าจะเป็น สวยมากๆเลยค่ะ น่ารักสดใสสุดๆ สวยที่สุดเก่งที่สุด น้ำตาลหวานจับใจ สวยมากๆ ค่ะคนนี้ที่หนึ่งในใจ กระเป๋าสวย คนก็สวยเลิฟคนนี้เลย กำลังคิดถึงพอดี